สวัสดีครับ ตอนนี้รถสองคันครับ อี พี สอง อี พี สามนะครับ นี่จะลงแขกไถนาแปลงเดียวกันครับผานขากระทู้กับผานไอ้ไอ้นี่ครับ นี่ครับ อ่ะมาดูครับ นาแปลงเดียวสองคันเลยครับ โอ้โห ตอนนี้ผานขากระทู้ครับ ตัวนี้ผาน อ่าธรรมดาครับ แทงมุมครับ โอ้โห น้ำขังเลยครับแปลงนี้ นู่นครับ ดูน้ำอยู่ตรงนู้นครับ มันเป็นเอ่อคล้ายๆอ่าเขาเรียกอะไร เป็นคล้ายๆคลองนะครับ แต่ว่าคลองที่เขาสามารถทำนาได้ก็คือ ฤดูฝนตกน้ำจะขังเลยนะ เป็นสระเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้นะอ้าวอ้าว โอ้โห แต่ไม่เป็นปัญหาหรอกครับ ดันหลบไม่ต้องกลัวครับ นู่นครับคันหนึ่งไปนู่นแล้วครับ สองคันเลยครับนาแปลงเดียว นุ่น แอล สี่เจ็ด ครับ ปั่นนาครับ นี่ไถครับ โอ้โห นะครับ ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เค ไอ เอส กับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี วี ที ครับ นะครับ วี ที วี ที ก็คือขยายฐานครับ เค เอส ก็คือของผมนี่แหละ เดี๋ยวตัดไปดูคันนั้นครับ มีแต่คันบืนตายครับ มาสุดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็มานี่แล้ว ดินก้อนที่ไถออกมามาดูครับว่ามันแตกต่างกันมากหรือเปล่า อันนี้ผานขากระทูนะครับ อันนี้ผานของผม นะครับ มาดูเลยครับ อันไหนมันอันนี้กว่า อันไหนมันก้อนใหญ่ก้อนเล็กนะครับ ดูเลยครับ ไถให้ดูกันแล้วนะครับ นาแปลงเดียวกันด้วยครับ จะได้เห็นกันชัดๆไปเลยนะครับ นี่คือผานของผมนะครับ อันนี้ผานคากระทูนะครับ นี่ฮะ มานะครับ มาใกล้ๆถึงสองคันเลยครับ นี่ขากระทูครับ โอ้ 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 คึกคักครับ คึกคัก ถ้ามีหลายคันนี่คึกคักนะครับ นี่ยันมานะครับสองคันอยู่ใกล้ๆกันครับ แล้วก็สี่เจ็ดคันหนึ่งครับ มาดูคันนี้ครับถอยฉากนะครับ คึกคักมากครับ ซึ่งที่เราดูดูได้แบบตาเปล่าเลยนะครับถ้าสันนิถ้าถ้าดูจากตาเปล่านะครับ ของขากระทู้นะครับ ของขากระทู้ดินดินจะแตกนะครับดินจะแตกเป็นก้อนไข่ก้อนมันนะครับแบบนี้นะครับ จะแตกเป็นก้อนไปเลยนะครับ ส่วนของผมนะครับ <coughs> ไม่ค่อยแตกนะครับ มันจะดึงมาเป็นก้อนยาวๆแบบนี้นะครับเนี่ย นี่ครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับการปรับตั้งอยู่นะครับ นะ แต่ถ้าดูรวมๆแล้วก็เหมือนเหมือนกันนะครับ ดูครับ คัดสุดท้ายนะครับ ดูให้จบนะครับ คัดนี้อาจจะมีช็อตเด็ด เป็นคัดสุดท้ายครับ โอ้โห ไปแล้วครับทีนี้ไปแล้ว ต่อร่องกันเลยครับ โอ้โห สองคันครับ ลงแขกไถนาครับสุดท้ายครับ ออกแปลง ไป โอเค ไป จบคลิปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแท็กเตอร์โดมด้วยนะครับ นะฮะ รถสองคันนี้ครับท่อเหมือนกัน รุ่นเดียวกัน ร้านเดียวกัน ยางเหมือนกัน นะครับแล้วก็เป็นรุ่นพิเศษเหมือนกันนะครับรถผมพิเศษ เค เอส ครับรถคันนั้นพิเศษ วี ที นะครับนะ มีแต่ผานที่แตกต่างกันครับโอเคครับ